สวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ สวัสดีเช้าวันพระนะคะ วันเสาร์นะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้ เตรียมไปวัดกันนะคะ มันก็ใช่นะคะ มาดูปู่ผ่องกัน เพิ่นบ่ยอมสตาร์ทรถไว้ มันก็เลยสตาร์ทยากแล้วบัดนี้ ค่อยๆถอยพวก เออขนของใส่ก่อนก็ได้
คือหยังคือหยัง
เอาขึ้นรถขึ้นรถโพจะไปส่ง ค่อยๆถอยเด้อกำเบรกนะเด้อโพเดี๋ยวขอถามเหตุผลก่อน เป็นหยังคือบ่อยากใส่อัน หลังคา
มันบ่แม่นแนวใส่มันรถดาม
มันบ่แม่นแนวใส่เพราะว่ามันบ่เท่ว่าซั่นมื้อเช้าพุ่นน่ะ
มันรถดาม
มันบ่แม่นแนวใส่ว่าติ
ก็เรียกรถดามมันบ่แม่นแนวใส่รถดาม
แบบใส่แบบถอดได้ค่ะว่าถอดเข้าถอดออกได้
ใส่หัวมันออก
บ่ใส่ โหว่าไม่ใส่นะคะเอาถอยบัดนี้ถอยค่อยๆกำเบรกเด้อ ที่เบื้องดากให้ ถอยมาเลยพ่อ ฝนตกนะคะตอนนี้ พ่อไม่ใส่นะคะพ่อไม่ใส่นะคะหลังคา
เอาอีหลาน้ำ น้ำหยาดก็มันบ่ทันได้เอา
เดี๋ยวจะเอาไปดอก
เออกับกระจอกนะน้ำหยด
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเบรกก่อน เสียงถอยแบบเสียงมันดังเนาะ ไปปะเนี่ย ไปวัดกันนะคะตอนนี้นะคะฝนตกไปปล่อยนะคะ
กระจอกกับ
ไปเลยพ่อ
ไป
ยังหยัง
เออเดี๋ยวเขาจะไปดอกเขาจะตามไปน้ำหลัง
ยังหยังยังหยัง
น้ำหยาดซื้อ
น้ำหยาดน้ำหยาดบอกมันเอาน้ำหยาด
เอาคันโฮมมาเบะ
บ่บ่บ่อย่าไป
ไปโลดซ้ำนี่บ่ตกแห้งดอกให้ค่อยนะไปเลยพ่อ
บ่อีนั่งนั่นอย่าไปน้ำหลัง
ไปเลยไปวัดกันนะคะ
หาดอก
ทำบุญกันนะคะ
ไปเก็บเอาต้นไม้หาเอาต้นไม้
ทยอยไปไว้กันวัดกันนะคะ ตอนนี้ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ พ่อบอกว่ามันไม่เท่นะคะ มันไม่ใช่รถที่ต้องมาใส่หลังคา พ่อไม่ยอมใส่นะคะ แอดก็ไม่รู้จะพูดยังไง ตามใจพ่อก็แล้วกัน ไปวัดมาแล้วสิไปใส่วันนี้ยาย
สุดท้าย
ฮะ
คือโม่ง
สิไปซื้อมุ้งเนาะค่ะ
เออยุ่งไรเลยไปนอนจะนอนหนึ่ง
ซื้อมาไว้ใส่ในเฮือนเท่าน้ำนี่ล่ะ
เอออยู่มากลาง
เออ
จากบ่มีจากอยู่หรอกว่าอยู่
เลยนี่ เออเออ
อันนี้ อันนี้ให้คนละอันเงิน YouTube เด้อแบ่งกันคนละสองพันเอา
อ่ะกูไม่ให้อะไรแต่วันบอกว่าจะพร้อมแล้ว
บ่หลายดอกคนละสองคนละสอง เอา
ว่าเรียนพร้อมแล้วอยู่แต่ว่า
ได้หลายได้หลายปานใด
เบิ่งนอนเอเล่อยู่ค่ะพี่น้อง
เอาไปซื้อมุ้งมามามา
บ่มีเวียก เอาให้ยาย
ซื้อมุ้งกลางนี่
คนละสองพันเงิน YouTube นั่นล่ะ สามคนเฮาแบ่งกัน
มึงมานอนบ่
ได้บ่หลายดอกค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ
บริจาคมุ้งนี่บ่ เออ
นี่แหละค่ะว่าไปใส่ดอกกับหมุนเวียนใส่ในครอบครัวนี่แหละค่าน้ำค่าไฟนี่แหละ ยายจะไปช้อปปิ้งนะคะ
ก็ซื้อมุ้งอีก
ยายจะไปช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้ ยายอย่าบ่นอย่าบ่นเดี๋ยวซื้อมุ้งก็จะตั้งหากอยู่ สองร้อยสามร้อยซื้อมุ้ง เงิน YouTube เด้อนี่เด้อ
ก็เห็นมุ้งไงแม่ แม่อันนั้นเขา
สิไปใส่อีบ่หลังคารถนะ
บ่
คือบ่ใส่ สิใส่ให้ดอกถ้าจะใส่ก็ได้
แม่นกิน
นี่แหละยามฝนนี่แหละมันสะดวกเพื่ออีเบะนั่งนำ
โอ้ย ให้แต่เราเอาหยัง เราเราฟ้อนเราก็ บรรยากาศดี
พ่อบอกว่าขี่ชมบรรยากาศว่าซั่น
อืม
บ่ต้องใส่แล้วว่าเบะ
ใช่ยัง
แล้วบ่อยากใส่หลังคา
อืม
มันบ่แม่นแนวใส่บรรยากาศ
งานยามฝนนี่บ่แดงข้าวขี้ยากกูว่า
เออ
ต้มวิวเลย
ใส่แบบถอดก็ได้ค่ะว่านะ
ฮาลากะบังแง่ง
ยาม โอเค
เลยจะจับแต่ สี่ไปบ่มี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปซื้อไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ พาแม่ไปช้อปปิ้งก่อน ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา
ยังออกที่หลังนั่นนี่
family นะคะ และไม่ข้ามโฆษณานะคะ
บ่ไม่ไม่ยากก็จะมาแล้ว
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านมีในชุมพรมาสั่งซอยกัน